วิธีทำเนื้ออบสมุนไพรเซฟักคู่กับซอสเห็ด เมนูอิ่มหนักท้อง meat lover น่าจะถูกใจเมนูนี้ เป็นเนื้ออบสมุนไพรที่มีประโยชน์ แถมยังมีส่วนผสมที่มีประโยชน์กับร่างกาย กินแล้วไม่รู้สึกผิดเท่าไหร่ ใครชอบเมนูนี้สามารถนำสูตรและวิธีทำไปลองทำตามกันได้เลย ส่วนผสม เนื้อสันนอก หรือส่วนคอ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมไทม์สด ห้า หก ก้านกระเทียม สี่ ห้ากลีบ น้ำมันมะกอก หนึ่งทับสามถ้วย เกลือ หนึ่ง ช้อนชา พริกไทย หนึ่ง ช้อนชา มัสตาร์ด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ เห็ดกระดุม แปด หนึ่งศูนย์ ดอก น้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทย เนยเค็มแป้งข้าวโพด เชือกสำหรับมัดเนื้อ เครื่องเคียง โคลอน มันบดยอกเชียพุดดิ้ง วิธีทำ หนึ่งจุดเปิดเตาอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส เตรียมไว้ แล่เนื้อสันนอกหรือส่วนคอให้แผ่ออกเป็นแผ่นบาง ใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วชิ้น เอฟ หนึ่ง สองจุด ใส่กระเทียมไทม์สดเด็ดเอาแต่ใบน้ำมันมะกอก เกลือ พริกไทย และมัสตาร์ดลงในเครื่องปั่นสับ เดินเครื่องไปจนส่วนผสมเนียน เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ สามจุด นำไปทาให้ทั่วชิ้นเนื้อ จากนั้นม้วนเนื้อแล้วมัดให้แน่น เอฟ ห้า เอฟ หก สี่จุด ใส่น้ำมันลงในกระทะรอจนร้อนจีเนื้อให้ผิวนอกสุกเป็นสีน้ำตาลทองทั้งชิ้นตักขึ้นวางในถาดอบ คลุมด้วยอลูมินำฟอยล์นำเข้าเตาอบประมาณ สามสิบ สี่สิบ นาที จากนั้นนำฟอยล์ออกแล้วอบต่อไปอีก สิบ นาที ยกลงพักไว้ วงเล็บเปิดเก็บน้ำอบเนื้อไว้วงเล็บปิด วิธีทำซอสเห็ด เอฟ เจ็ด หนึ่งจุด ทำซอสเห็ดโดยละลายเนยเค็มในกระทะที่ใช้จี่เนื้อ ใส่เห็ดลงไปผัดให้หอม เอฟ แปด สองจุด ใส่น้ำที่ได้จากการอบเนื้อลงไป คนให้เข้ากันปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยตามชอบละลายแป้งข้าวโพดกับน้ำใส่ลงไป คนให้ข้น เอฟ เก้า สามจุด จัดเสิร์ฟเนื้ออบคู่กับซอสเห็ดและเครื่องเคียง เช่นมันบดและยอกเชียพุดดิ้ง เอฟ สิบ เคล็ดลับ สมุนไพรใช้โรสแมรี่หรือ Italian seasoning แทนใบไทม์ได้